ได้แล้วติเนี่ย
โอ้จงมองกันง่ายมานึง
นะ
เคยได้ดอก
โอ้มีฮอตเบ็ดแล้ว
มานั่งเฝ้าเขามาแค่
<laughs> เอาเอาติกวันนี้ติรถอ่ะ โอ้
อันนี้แล้ว
เอาคือสิได้อยู่ <laughs>
อันเขาควรก็ควรสิ วานบ่ไปทายพูน
อยู่ไหน
ปากดุกผงวานน้ำมันใจ
เนอะ
ถูกมาฟังถูกประทานปาก
โอ้บ่ได้ออกจากบ้านอ่ะเจ็บตีนก็พอเจ็บตีนนะเมื่อวานเนี่ยน้ำคันกินตีนนะ
วานนี้วันจะบอกว่า มาขึ้นได้แล้วแต่เจ้าวันก็เต้วัน
บ่กล้าลงน้ำมัน
เดี๋ยวก็สิเชื่อโอเค
อืม
อยากข้ามมันก็ของอยู่พุ่มก็ก่อนนะ
ส่วนเจ้าของน้ำบ่ออกจากสวนก็ปล่อยทิ้งไว้ <laughs>
ปลาของ มันมันของงามบ่ว่าแบบนี้
ปลาหยัง
บุรหา
โหระฮา เอ๊ะทางนั้นบ่ค่อยท่วมนะทางนั้นน่ะ
บ่ว่าบ่
บ่ครับ
ขึ้นฮอดบ่
บ่ค่อยท่วม มันปีนี้มันบ่หนักเท่าปีก่อนนั้น ทางนั้นน่ะ
มันก็ค่อยมันปลาแบบนี้มองเห็น อ่ารู้ว่าปลาเขาใหญ่เท่านะ
<laughs>
เขาใหญ่
ตัวบักใหญ่เลย
อืม อ๋อว่าเป็นแบบนี้ บอกว่าอย่างที่เก่งออก
<laughs>
โอ้
เอาใส่กระติกดิ
ได้มันปลามันเรื่อย
เราไปติกได้มาครับเนี่ย
บ่ว่าถือก็เอามาเฝ้าให้
เอามาเฝ้าซื้อเนี่ย โอ้ค่าเวลาไม่เอา
ใช่
ว่างๆนะ น้ำนิ่งๆกว่า
อ๋อไปกินให้ยังหลัง อยากกินได้ ได้ทุกชั่วโมง มาป่าใหญ่มันแรกของพวกเลย
ค่าเวลา
มันยกน้ำเขาสองมือมือนี้แม่บ่ไหวดอกมึงเอา
วัดหาป่าลุงปลาลาดใหญ่มากิน
แล้ววันนึงแล้วเขาทึกเนาะจนมา
ตัวบักใหญ่เขา
เหรออยู่ไหน
แค่ อันหัวสะพานนะ เขา งอเน่เขา
ยอใหญ่ดิ
งอเน่เขาก็มานั่งสักนะ
โอ้ต้องไปเบิ่งต้องไปเบิ่งละ
ที่ว่าพังมาพอดี ว่าแม่นน่ะแล้วว่า
ตกใหญ่เลยดิ
ปกติเห็นแล้วมันยาว บ่เดียวกันเห็นคนโลกนะเนาะเขากำลังยกเอา
โอ้
ก็ว่าไปละ
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับ ช่วงนี้นะครับท่านที่ว่างเว้นจากภารกิจนะครับ ก็ ให้ออกมาทำความสะอาดอาคารด้วยกัน เพราะว่าพรุ่งนี้ นะครับจะมี โรงครัว นะครับมาจาก โคราชนะครับทำอาหารนะครับทำอาหารให้กับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นท่านที่
บอกก้อนหินใส่ได้ยัง
ผู้ชายเป็นชายนะครับ เป็นหญิงก็ได้นะครับ ออกมาช่วยกันนะครับ ไม่ว่ากางเต็นท์นะครับเก็บทำความสะอาดโรงครัวมาทำอาหารนะครับ
น้องหูกลางปังหูว่า ลมพัด
เกือบห้าวันนะครับก็เป็นโอกาสของ
อืมปลาคอใหญ่เหรอวะ
คอ
บ้านเรา
อีกแล้วไหน
นะครับดังนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ท่านที่ว่างเว้นจากภารกิจการงานออกมาช่วยกันนะครับ ที่อาคารอเนกประสงค์นะครับ เพราะว่าเราจะ
ไม่เรียกเขาไป
ได้สะอาดหูสะอาดตานะครับ เพื่อรองรับนะครับ การทำอาหาร
โอ้ เขาบ่เบิ่งความสะอาดดอกเดี๋ยว
ไม่ว่าจะเป็นที่
เขามาเฮ็ดโรงทานนะ
หลายหน่วยงานนะครับที่ติดต่อเข้ามานะครับก็ออกมาช่วยกันนะครับ
เขามาเฮ็ดความสะอาดเอง <laughs>
อันเตาปู ดูแล้วงอกเอาลง
ไปเลยครับเนี่ย
แต่เอารถออกจากอาคารให้เขาก่อน
โอ้
รถเราไปจอดไว้อาคารของ
ครับ
ได้บ่ได้ก็มันได้ปลาปลาดุกปลาสลิดปลาปลาบึกไง
อืม
บ้าน
ปลาบึกออกจากสระติ
อันนี้เขาได้ตัวนึงไว้สองโล
ฮะ
ปลาบึก
โอ้ยบ่ได้ว่างมาเด้อล่ะบ่แม่นบ่ได้ว่างมาดอกตัวเองก็พอตัวเอง <laughs> เจ็บปีนบ่ว่างนำ
เนาะ
ว่างนะ
โอ้ยดูหลานปรากฏแค่แค่จะสามชั่วโมงยกแค่นึงพอได้กับ
โอ้
นะปลาเข็งง่ายนะ
ได้แต่ปลาใหญ่ครับ
เราจะปั่นยังไงบ่เห็นจีมาวางกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปลาบึกปลาบอกก็ห้องก็ยังมาขึ้นเอา
<laughs> นี่มันสิบ่ถึกเด้ติว่าติ
อืมเราได้หลายเลยเด้อนะคะลงเราจะไปสร้าง
โอ้โชคดีขนาดนั้นมันให้ได้อะปลาบึกอะมันเฟียฟังมา
เก็บพอได้คือกันแล้ว ยอ
ยออันเข่งน้อยๆไว้ยอปลาซิวนะ
ยอน้อยนะ
นะ
ยอปลาซิว
โอ้ก็ค่อยๆนะค่อยๆยกค่อยๆต้อนมัน
บ่ใช่มัน
บ่ใช่มันปากนี่ค่อยๆน่ะบ่ใช่เอาขึ้นจากน้ำง่ายๆ
ฮะ บ่
แล้วเอาวิ่งตักข้างล่างซะ
อืม
เอานั่งยอก็นั่ง
มันมันมันเฟียแต่ฟัง
เอาไปติดจับมาล่างไป
ปาด <laughs>
นี่มันไม่ได้ เขาส่งไปกดซ้ำก็อีกสามมือมันก็ห้อยหัวขนห้อยท้อง
โอ้ตกวะบ่เหลือดอก
แล้วจะได้ไม่ส่ง
ว้ามันสิเบิดจั่งใดวะเบิ่งแด่
เขาจะเข้ามาอีกเดี๋ยว
ขี้เมฆขี้ฟ้าอะ อ้อม เต็มไปเบิดนะ
เอาไปหลายสัก
ทั่ว
เอาทีเดียว
โอ้ ว้ามาสองถึงนิน มื้อนี้ได้หลายได้บ่
เออได้หลายเจ้าเลยล่ะ ก็ที่ได้ไปอวดเมียเด้
เออโอกลับแล้วก็เมีย หรือก็ห้ามาก็
เออ
<laughs>
มันเป็นปลาหญ้าใหญ่คันบ่เป็นปลาหญ้ามันก็คือหิมถนนนั่นน่ะ อันคนเสื้อแดงๆน่ะถึงปลาดุกยักษ์ก่อน
พายุปลาดุกรัสเซีย
อันนี้มัน เอออันอันนี้มันย่องหญ้าอยู่ดิเนี่ย
นะ
ถ้าเป็นแปลนสมัยผู้เฒ่ากำลังยกขั้นหลังชั้นเรา มันเป็นแปลน
ไปทางนี้น้ำแห้งเบิดแล้ววะ
นะ
ทางเนี้ย
อะไรให้เหรอ
แห้งเบิดแล้วบ่ อืม
กำลังลงแบบนี้นะ
อืมครับ
แต่มันสายลงพุงลงพิงกำลังรุ่นเดียวกันนี่นะ
ครับ แต่ในตลาดเข้าได้บ่
เข้าได้แล้ว
เข้าได้แล้วติ
มันแห้งเบิดแล้ว
โอ้
เออเขาพนักงานอบตวัดป่าอบตตาลเดียวอบ
ทันเดียว
ตบ้านโซกบ้านหวายมาล้าง
เหรอ
ซอยกันมื้อนี้ก็มาล้างอีกกันล่ะ
เออ
อืมมื้อนี้ล้างทางสาย โรงเรียนประดุงวิทย์ทางหลังโรงเรียนประดุงวิทย์แปลงนั่นน่ะ
โอ้โห ไปอย่างน้อวะ
อืมเขาคอ ว่าเขาอบตสิบอบตผมมาล้างซอยนะ
อืม
ล้างน้ำบ้านกิ๊ก
น้ำกุ้งน้ำกอน้ำซุนมาเบิดเหรอวะ
เออล้างน้ำบ้านกิ๊กบ้านกึกได้ดิ
อ๋อปลากุ้งปลาดุกนี่ก็ไปนี่
เออห้ามลูกเคย
สักหลง
ไปล้างเลยล่ะลูกวะโอ้ยหลังคนก็ให้ห่อล้างในบ้านน่ะกิ๊กนะวะ
เอาก็ต้องจังสั้นนะ
บ่ขี้ลิ้นมันไล่ดิเนาะ
เอานะ
ล้างสร้างมันว่ามันมีอาหารมันกินดีดอกเก๊กแล้ววะโอ้ยดีนะ พอจะกินไว้โอ้ยเหล้ากับเบียร์นี่
<laughs> บ่
เบียร์เบียร์ เช้านี้สวยได้มาเฮ็ดนี่ก็สองสามโมงแล้ว
โอ้
เฮ็ดบ่เป็นยกบ่เป็นคือเพิ่นอัน
เนอะ
ยอแบบเนาะ อันยองัดอย่าเฮ็ดบ่เป็น
โอ้นี่นี่เฮ็ดฮ้านเอาที
ลมพัดมาแล้วมันปิ้น
<laughs>
เออ โอ้ย ว่า อ้าวอันมาตกอยู่เนี่ย